วุฒิสภา ท่านกรรมาธิการ เหลียวหลังแลหน้าวุฒิสภาเพื่อประชาชน กลั่นกรอง วุฒิสภา และความสามารถในการแข่งขัน ระหว่างวันพุธที่ไปอาคารรัฐสภา ซึ่งและนิทรรศการนิทรรศการรวมถึงกิจกรรมต่างๆที่ประเยาวชน Save Thailand กับโครง
การศาลรัฐธรรมนูญ คณะกรรมการการเลือกตั้ง กลั่นกรองตรวจสอบ ปฏิรูป
นะคะ ปัจจุบันนี้เทคโนโลยีพัฒนาไปอย่างรวดเร็วด้วยนะคะ ขอเชิญทุกท่านร่วมนับถอยหลังสู่พิธีเปิดโลกใน Metaverse ณ บัดนี้ค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เรียนเชิญท่านค่ะ สามวันเต็มนะคะ วันนี้เป็นวันแรกงานที่เราได้จัดขึ้นด้วยนะคะ กับประชาชนนะคะ เพื่อประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติ
เป็นศาสตร์พระราชาที่เหมาะกับกาลสมัยยิ่งนัก ที่ควรจะต้องกลับมาทบทวน ต้นไม้ในแผ่นดินไทยนี่นะครับ พืชผักสวนครัวเนี่ย
ช่วงนี้ก็ยังพอมีเวลาอยู่นะที่เราจะได้มีการแลกเปลี่ยนกันสักนิดหนึ่งนะคะไม่ทราบว่าทางท่านผู้สัมมนา
ท่านประธานนะคะ ท่านท่านตวงท่านประจินนะคะแล้วก็ ผู้เข้าสัมมนาทุกท่านดิฉัน
ถ้าเป้าหมายการศึกษาคือผู้เรียนที่เราคุยกันมาเนี่ยคือผู้เรียน ไม่ใช่กระทรวงศึกษาธิการไม่ใช่ที่อื่นมันคือผู้เรียนที่จะต้อง ค้นหาศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวผู้เรียนแล้วดึงออกมาพัฒนาเป็นตัวตนของเขาเป็นชีวิตของเขาและไซส์เหมือนโลกนี้ก็แล้วกัน มันจึงบังคับให้เราต้องเดินทางไปที่ห้องเรียนให้หนักขึ้นกว่าเดิม
นะครับ เพราะทำอย่างไรเราจึงจะใช้ศาสตร์พระราชาเนี่ยเข้ามาจัดการเรียนรู้ในหลักสูตร ในศาสตร์พระราชาเท่าที่ศึกษาทั้งหมดแล้วเนี่ยมีความสัมพันธ์กับหลักสูตรแกนกลางถึงมาตรฐานมากที่สุดเลยครับ แทบตรงครอบคลุมหมดเลย นะเพราะถ้าเราจะไปเอาทั้งเป้าหมายวัตถุประสงค์นะฮะตัวคุณลักษณะอันพึงประสงค์สมรรถนะนะความคิดรวบยอดนะฮะเอามาไปศึกษาแล้วเนี่ยเอามาจัดหลักสูตรเลยว่าเด็กตั้งแต่อนุบาลยันมหาวิทยาลัย อุดมมัธยมปลายเนี่ยควรจะเรียน ระดับไหนบ้างเรื่องอะไร สามารถทำได้เลย นะแล้วก็ถ้าโรงเรียนมองเห็นว่า ใน ในในเป้าหมายในวัตถุประสงค์นะฮะในคุณลักษณะหรือสมรรถนะเนี่ยของหลักสูตรมีความสัมพันธ์กับศาสตร์พระราชา ก็สามารถนำศาสตร์พระราชามาจัดการเรียนรู้เพื่อบรรลุ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด นะครับ เพราะไอ้ตรงนี้เองที่ศาสตร์พระราชาสอดคล้อง เพราะว่า ตัวมาตรฐานการเรียนรู้เนี่ยมันคือตัวคำอธิบายคุณภาพ
วันนี้ถือโอกาสขอบคุณทางวุฒิสภาเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ได้กรุณา ลงไปทำโรงเรียนในเขตพื้นที่ของผมให้มันเป็นโมเดลให้เป็นรูปธรรม ซึ่งซึ่งจะสามารถเป็นโมเดลของประเทศต่อไปนะครับ กราบขอบพระคุณครับทุกท่านครับ
ขอบคุณท่านผอในส่วนนี้นะครับถือว่าคณะอนุกรรมาธิการในกรรมาธิการการศึกษาที่วุฒิสภานะครับ เราลงพื้นที่เราจะรับฟังพี่น้องประชาชนเนี่ย พาน้องมาเรียนอย่างเดียวให้นโยบายไปอย่างเดียวแต่ไม่ได้ติดตามในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นในส่วนนี้คิดว่าแล้วก็พอทำในเรื่องนี้เราก็เอาศาสตร์พระราชาในส่วนนี้เอามาใส่เข้าไป พอใส่ไปนักเรียนตัวนี้ก็สนใจใครชอบอะไร อะไร ก็ศึกษาในส่วนที่ประเด็นในส่วนนี้เราก็จะ
หลักสูตรที่เป็น sandbox ได้คือไม่ fix ว่าจะต้องเป็นอาจารย์ที่เป็นประจำ นะคะเพราะตอนตอนอาชีวศึกษาจัดหลักสูตรป.ตรีขึ้นมาเนี่ยดิฉันกำลังมองว่าถ้าทำอาชีวะเนี่ยมันก็จะมีหลักสูตรที่สนองตอบต่อการพัฒนาประเทศที่เรากำลังเร่งทำอยู่กับหลักสูตรที่เป็น basic ของอาชีพทั่วๆไปของประชาชนเหมือนกันทีนี้ถ้าถ้า sandbox ไปแล้วการที่เราต้องเตรียมคนที่ ของอาชีวะไป ไปเปิดระดับป.ตรีที่เป็นทวิแล้วก็ต้องเป็นต่อเนื่องเพราะฉะนั้นครูอาจารย์ ที่มาเป็นอาจารย์ที่สอนระดับปริญญาเนี่ยจะต้องเป็น จะต้องจบ
อันที่สองก็คือ มันนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญก็คือ มันทำให้มนุษย์เนี่ย มันไปสู่วิกฤตของการขาดแคลนด้านอาหารนอกจากพลังงาน เราจะเห็นในหลายประเทศกำลังวุ่นวายแล้ว ไม่รู้จะจะทานอะไรไม่รู้จะจะกินอะไรอาหารไม่มีนะครับ สองสามวิกฤตที่ผมพูดถึงเนี่ยมันจึงเป็นเหมือนกับ ทิศทางในการกำหนดว่าด้วยการจัดการศึกษาที่ถามผมว่ามันควรจะเป็นอะไร ในทัศนะของพวกเราที่เราคุยกันหลายครั้งแล้ว ความจริงเราคุยกันมานานแล้วแหละว่าการจัดการศึกษาจากสามวิกฤตที่เป็นวงรอบเนี่ยมันควรจะเป็นการจัดการศึกษาเพื่อให้ความอยู่รอดของมนุษยชาติ ก็คือตัวของคนไทยเองอยู่รอดได้ ทำอย่างไรเบื้องต้นเราจะได้อยู่รอดปลอดภัยอยู่รอดก็คือ คนไทยต้องมีอาชีพคนไทยต้องมีรายได้ คนไทยต้องมี งานทำก่อนถึงจะอยู่รอดปลอดภัยก็คือปลอดภัยจากโควิด ปลอดภัยจาก โรคอุบัติใหม่ปลอดภัยจากวิกฤตต่างๆที่เกิดขึ้น อันนี้คือสิ่งที่ที่ผมคิดว่าถ้าเรา มีระบบการจัดการศึกษาที่ดีเนี่ยมันจะทำให้เรามีภูมิคุ้มกันให้เราสามารถพึ่งพาตัวเองได้ อย่างน้อยทิศทางการจัดการศึกษาของประเทศในอนาคตพูดสองเรื่อง เรื่องแรกก็คือ เราหนีไม่พ้นที่เราจะต้องพูดถึงทักษะของความเป็นพลเมืองของโลก พลเมืองของโลกคือโลกของ Metaverse ในอนาคต อันที่สองการจัดการศึกษาเพื่อความอยู่รอดปลอดภัย เราเห็นว่าศาสตร์พระราชาเนี่ย คือสิ่งที่พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลรัชกาลที่เก้าพระราชทานให้กับคนไทย เพื่อให้เกิดความมั่นคงทางด้านอาหาร ให้สามารถพึ่งพาตัวเองได้ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูกได้ เลี้ยงทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่เลี้ยงได้ ความหมายของผมก็คือว่า ถ้าเราไม่มีกระบวนการเรียนรู้ตามศาสตร์พระราชานี่นะไม่ใช่ว่าเราจะทำได้เลยนะ เราต้องปลูกฝังแต่เด็กเล็กให้เขาได้รู้จักว่ากว่าจะมาข้าวเป็นข้าวเป็นในจานเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้าง ให้รู้ว่าปลาตัวหนึ่งกว่าที่จะมาเป็นปลาเขาต้องทำอะไรบ้าง แล้วก็มันเป็นเหมือนกับหลักของผู้เรียนเลย พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลรัชกาลที่เก้าท่านได้ใช้วิธีการส่งงานของพระองค์ยี่สิบเจ็ดประการที่เรียกว่า active learning ภาษาสมัยใหม่เขาเรียก active learning เป็นกระบวนการเรียนรู้ ลงมือทำเอง คิดเองแก้ปัญหาเองสรุปเป็นความรู้ที่อยู่ในตัวของผู้เรียนได้เอง อันนี้ผมว่ามหัศจรรย์มากที่เราจะต้องจะต้องทำสองเรื่องในคือทิศทางที่เราเห็นว่าถ้าจะให้พลเมืองของประเทศไทยอยู่รอดปลอดภัยจากวิกฤตที่ผมพูดถึงสามวงรอบนี่นะ ต้องสร้างภูมิคุ้มกันในเรื่องของ ทักษะที่จะอยู่กับพลโลกของเขาได้ อันที่สองต้องพึ่งพาตัวเองได้ต่อให้ปิดประเทศไปสักยี่สิบปี ต่อให้เขาเกิดสงครามเท่าไหร่ก็ตามเรา หว่านแหลงนามีสวิงไปได้ปลามากินมีความมั่นคงปลูกทุกอย่างได้กินกินทุกอย่างที่ปลูกในโลกนี้มันทำไม่ได้ สองเรื่องจึงเป็นเรื่องสำคัญ
คือคือมิติขององค์ความรู้ด้านเนื้อหา ที่พระเจ้าอยู่หัวได้ทรงงาน ตามสาขาต่างๆนะครับก็ก็เนื้อหาเนี่ยก็สอดคล้องกับหลักสูตรนะฮะกับสาระการเรียนรู้นะฮะในหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานอยู่แล้วนะฮะ ค่อนข้างที่จะครอบคลุมนะฮะมิติที่สองเนี่ยก็คือมิติ ขั้นตอนวิธีทรงงานของพระองค์ยี่สิบเจ็ดวิธี มันก็คือตัวกระบวนการ เรียนรู้ที่หลักสูตรกำหนดไว้ที่เป็น Active Learning หรือว่าให้ออกแบบการเรียนรู้แบบ Backward Design ซึ่งกำหนดเป้าหมายปลายทางไว้ในระดับความรู้ระดับหลักการ ซึ่งศาสตร์พระราชาก็ไปถึงหลักการเหมือนกันอันเดียวกันนะครับนะแต่ว่าท่านก็มีวิธีต่างๆที่ได้หลังจากได้ปฏิบัติจริงๆแล้วเนี่ยในพื้นที่เนี่ยตามบริบทที่แตกต่างกันเนี่ยก็จะมีคำถามมีวิธีต่างๆของพระองค์เนี่ยถึงยี่สิบเจ็ดวิธีเพื่อนำทางให้เราได้คิดเชื่อมโยงไปนะฮะอย่างรอบด้านนะครับส่วนเป้าหมาย ของศาสตร์พระราชาก็คือ เป้าหมายศาสตร์แห่งการพัฒนาการอยู่ร่วมกันแล้วก็ การประพฤติและการของตนเนี่ยมันก็คือตัว เค พี เอ คือ knowledge attitudes and process นะฮะเพราะตัวเดียวกันหมดเลยนะเพราะเมื่อเมื่อเมื่อเป้าหมายเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยผมก็คิดว่าการดำเนินการ การนำศาสตร์พระราชามาพัฒนาการศึกษาของประเทศไทยเนี่ยก็ก็เดินต่อเนื่องได้เลยนะฮะแต่จะใกล้ตัวยิ่งขึ้นนะเพราะว่ามีทั้งตัวอย่างมีทั้งรูปแบบนะฮะและมีวิธีคิดที่สอดคล้องกับบริบทและวิถีชีวิตหรือปัญหาของคนไทยที่พระเจ้าอยู่หัวเนี่ยทรงลงไปแก้ปัญหาเรื่องนี้มาก่อนแล้วนะครับทำให้เด็กเนี่ยเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าโลกเนี่ย ยกย่องพระเจ้าอยู่หัวมานานแล้วนานหลายหลายสิบปีแล้วนะครับนะฮะเพราะสิ่งที่ คนไทยน่าจะภาคภูมิใจมากนะฮะในในในเรื่องของความคิดสร้างสรรค์เนี่ยที่พระองค์ได้วางเอาไว้แต่ว่าคนไทยกลับไม่เข้าใจสิ่งที่พระองค์คิดแต่ถ้าเผื่อว่าเราเข้าใจและเรานำมาศึกษาเรียนรู้นะให้เกิด กระบวนการหรือตามแนวทางขั้นตอน วิธีทรงงานของพระองค์ได้เนี่ยผมคิดว่าไอ้กระบวนการตัวนี้สามารถไปเรียนรู้ทุกเรื่องนะฮะในโลกนี้และที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของนักเรียนเรียนรู้ได้หมดเลย นะฮะเพราะ มันไม่ใช่ไปเรียนรู้เฉพาะวิถีชีวิตแม้แต่ศาสตร์ต่างๆซึ่งเหมือนกับตามหลักสูตรนะฮะไม่ว่าวิชาใดก็ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ ใดก็ตามถ้าเอาหลักการนี้ไปเรียนรู้เนี่ยเด็กเข้าใจได้หมดเลยเพราะจะทำให้เด็กเนี่ยเข้าใจได้ทะลุปรุโปร่งแตกฉาน
ก็คือเป็นกระบวนการเรียนรู้เดียวกันที่ต้องเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติ
นะ ใช่ครับ
ลงมือทำ
ใช่เป็น active learning
ค่ะ
และเป็นกระบวนการคิดขั้นสูงเชิงระบบแท้ๆเลย
อืม ค่ะ
นะครับเรื่องศาสตร์พระราชา
ค่ะ
นะครับ
โอเค